ในในการวิธีการต่อจากแบตเตอรี่เนาะ
ใช่
อืมวิธีทำอะไรนี้
อันนี้ อันนี้อันนี้ครูบวกคลบ เนี่ย
บวกกับ
ที่เสียบที่เสียบตรงนี้ เสียบแบตเตอรี่ตรงนี้
อื
เสียบไฟก็ทางนี้
ม
มันก็มีมีไอ มีสายเนี่ยเราหามาใส่เอง
สายดิน
สายดินกับสายไฟ
อ๋อแค่นี้เองเนาะ
แค่นี้แหละไม่มีอะไร
อันนี้ก็ต่อแบบคู่ลบคู่ลบเองบวกคู่บวกคู่ลบก็คู่ลบ
บวก ใช่บวกลบนี่
อื
มันจะเป็นตัวนี้
ม นี่สายอย่างไร
ใช่
สายดำก็คือลบ สายแดงคือบวก
ใช่ บวก
มันก็ง่ายเนี่ยไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนี่
ไม่มันไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรซับซ้อน
อืม ครับครับ เป็นแค่เรายวดก็เฉยนี่แต่แต่แต่เราต้องการดูบัวนี่
ใช่ให้เขาเลี้ยงวัวให้
ครับ สุดยอดเลยไอเรามีเวลาไปทำธุระอย่างอื่นเนาะ
ใช่
อืม
เราไปไหนได้
ครับครับครับ
โดยที่ไม่ต้องห่วง
เป็นห่วง อืมสุดยอดเลย ง่าย